สวัสดีเจ้า หน้าหนาวอย่างอี้ไปเตียวแอ่วกาดที่ไหน ก็หันเปิ้นมาขายมะกอกกู้กาดเลยนะเจ้า มีนักขนาดเลยช่วงนี้ หันแล้วก็อดบ่ได้เนาะ ต้องซื้อมาใส่ช่องฟรีซไว้ วันนี้แม่ต้อมจะตำน้ำพริกมะกอกนะเจ้า แล้วก็น้ำพริกเนี่ยเวลาเฮากิ๋น ตี้ขาดบ่ได้ ตี้จะต้องเอามากิ๋นกู้กั๋นก็คือแคบหมู วันนี้แม่ต้อมมีวิธีก๋านทำแคบหมูแบบเร่งด่วนมาหื้อตวยเจ้า บอกได้เลย ตึงน้ำพริก ตึงแคบหมู เป๋นสูตรตี้ทำง่ายขนาด ไปดูวิธีก๋านทำกั๋นเลยเจ้า แม่ต้อมซื้อหนังหมูมาสองเต๊อะใหญ่ๆนะเจ้า น้ำหนักก็เกือบๆกิโล ห้าสิบกว่าบาทเจ้า เอามาล้างหื้อสะอาดก่อน หลังจากนั้นก็ต้มน้ำหื้อเดือด พอน้ำเดือดแล้วเอาหนังหมูลงไปต้มเจ้า ใจ๊เวลาต้มประมาณซาวถึงสามสิบนาที มีใผเป๋นเหมือนแม่ต้อมพ่อง ถ้าแคบหมูมีขนหมูติดอยู่แม่ต้อมจะบ่กิ๋นเลยนะเจ้า หนังหมูเนี่ยถ้ามันมีขนติด แม่ต้อมจะต้มก่อน ต้มหื้อสุกก่อน แล้วก็ก้อยเอาแหนบดึงออกทีหลัง หรือว่าใผจะใจ๊มีดคมๆ ขูดขนออกตั้งแต่ต๋อนตี้เฮาล้าง อันนี้ก็ได้เหมือนกั๋นนะเจ้า พอต้มครบสามสิบนาทีแล้วแม่ต้อมก็เอาออกไปล้างน้ำเย็น หื้อมันหายฮ้อนโวยๆนะเจ้า เสร็จแล้วก็เอามาซอยหื้อได้ต๋ามขนาดตี้เฮาต้องก๋าน ใผใค่ได้แคบหมูตี๋นน้อยตี๋นใหญ่มอกใดก็ซอยเอาต๋ามชอบเลยเจ้า ซอยเสร็จแล้วก็เอามาปรุงรสนะเจ้า แม่ต้อมใส่เกลือป่น แล้วก็ผงชูรส ใผบ่กิ๋นผงชูรสก็บ่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็น้ำส้มสายชูเจ้า อ่า คลุกเคล้าแล้วก็เฮาจะหมักไว้ประมาณสักซาวนาทีนะเจ้า ระหว่างที่หมักหนังหมูไว้เนี่ยแม่ต้อมจะไปทำน้ำพริกมะกอก ส่วนผสมของน้ำพริกมะกอกก็จะมีพริกแห้งนะเจ้า หอมขาวหอมแดงเอามาคั่วก่อน ไผมีน้ำพริกตาแดงนะเจ้า หรือว่าไผสั่งน้ำพริกตาแดงของแม่ต้อมไปเนี่ย สามารถใช้น้ำพริกตาแดงน่ะเอามาตำเป็นน้ำพริกมะกอกได้เลย แค่ปาดมะกอกใส่เข้าไปนะเจ้า แล้วก็ใส่ต้นหอมผักป้อมซอย ต่ออันก็ได้น้ำพริกมะกอกมากินง่ายๆแล้วเจ้า แต่ถ้าไผบ่มีน้ำพริกตาแดง ก็เอาพริกหอมขาวหอมแดงเนี่ยมาคั่วแล้วก็ตำให้ละเอียดเจ้า ใส่เกลือนะเจ้า แล้วก็ผงชูรส สำหรับผงชูรสอย่างที่บอกไผบ่กินก็บ่ต้องใส่ พอเราตำพริกตำหอมจนละเอียดแล้วก็ใส่น้ำฮ้านะเจ้า น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุก แล้วก็ซอยมะกอกใส่ลงไปเจ้า ปริมาณมะกอกอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะเจ้า Maetom ใส่ไปแก่นเดียว เพราะว่า อ่า มันแก่นใหญ่นะเจ้า แล้วก็ปริมาณพริกกับหอมขาวหอมแดงเนี่ยก็บ่ได้นักเต้าใด ถ้าเราใส่สองแก่นเนี่ย Maetom กลัวว่ามันจะส้มล้ำไปเจ้า ซอยมะกอกใส่ลงไปแล้วก็เอาแก๋นครกนูดนีดนูดนีดนะเจ้า เอาให้มันเข้ากัน สำหรับน้ำพริกมะกอกเนี่ยที่ขาดบ่ได้เลยก็คือผักป้อมใบหอมนะเจ้า ต้นหอมผักชีนั่นแหละ ซอยใส่นักๆ ใส่นักเต้าใดซ้ำลำเต้าอั้นเจ้า อันนี้ขาดบ่ได้เลย ปุ๋ยต้นหอมผักป้อมซอยแหมสักหน่อยนึงดอก น่ากินขนาดเลย ข้าวนึ่งฮ้อนๆจีเนาะ โอ้ย เหมาะ ตำน้ำพริกเสร็จก็จับพอดีนะเจ้า เอาหนังหมูมาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะเจ้า เราจะอบไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใช้เวลาอบก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที Maetom ใช้เวลาอบไปประมาณ ห้าสิบ นาทีนะเจ้า ก็จะได้หนังหมูแข็งๆ แล้วก็มีความฟูหน่อยๆแล้วล่ะ หลังจากนั้นเราก็จะละไว้ให้มันหายฮ้อน นี่ได้น้ำมันหมูมาไว้ทำกับข้าวตัวนะเจ้า ใส่กิ๊กเลย พอหนังหมูของเราหายฮ้อนดีแล้วนะเจ้า เราก็จะเอามาทอด ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปแล้วก็รอให้น้ำมันฮ้อนๆเลย พอน้ำมันฮ้อนดีแล้วนะเจ้า ดูสังเกตดูควันลอยขึ้นมาจุ๋งๆนะเจ้า เอาหนังหมูลงไปทอด ทอดจนฟูจนกรอบ เอ่อ ถามว่ามันจะฟูนักเหมือนหมูกรอบไหม แม่ต้อมว่ามันบ่เหมือนหมูกรอบนะเจ้า มันบ่ได้ฟูขนาดหมูกรอบอะ แต่ว่ามันกรอบมาก มันบ่แข็งเลย มันบ่มีส่วนไหนที่มันด้างอะ มันกรอบทุกส่วนเลย กรอบทั่วชิ้น เวลาเราทอดหมูกรอบเนี่ย หรือว่าเวลาเราตักน้ำมันฮ้อนๆหดหมูกรอบเนี่ย อ่า หนังหมูมันจะฟูขึ้นมาเนาะ ฟูปุขึ้นมาเนี่ย แต่ว่าแคบหมูเนี่ย ที่แม่ต้อมลองทำสูตรเนี้ย มันไม่ได้ฟูขนาดหมูกรอบนะ แต่ว่ามันก็ปุในระดับหนึ่ง แต่เวลาเรากินน่ะ เวลาเรา เอ่อ คบกินเนี่ย มันกรอบทั่วทั้งชิ้น มันบ่มีส่วนที่มันกระด้างแข็งๆอย่างนี้นะ บ่มีเลย กรอบทั่วทั้งชิ้นเลย ไผบ่เจื้อก็ลอง อ่า ลองเอาสูตรนี้ไปทำกินดูนะเจ้า ไผที่มีหม้อทอดไร้น้ำมันน่ะ แม่ต้อมว่าสูตรนี้มันก็ง่ายดีนะ สะดวกดี สำหรับไผที่แบบอยากทำแคบหมูแบบเร่งด่วนน่ะ บ่ต้องเอาไปตากดงตากแดดอย่างเงี้ยนะ สูตรนี้เข้าท่าดี นี่ แลงนี้แม่ต้อมกินแต่เอี้ย กินก้าน้ำพริกมะกอกกับแคบหมูกับข้าวนึ่งเจ้า จบข่าวเลย น้ำพริกมะกอกลำขนาด น่ากินมาก อันนี้ตอนที่พากย์นี่ก็ต๊องฮ้องไปตวยนะเนี่ย คือแม่ต้อมมักขนาดเลยน้ำพริกมะกอกเนี่ย อ่า ให้ดูแคบหมู กะเดี๋ยวแม่ต้อมจะเคี้ยวให้ฟัง ดูเนอะว่ามันกรอบแค่ไหน ใผตี้ลองเอาสูตรนี้ไปทำกินดูแล้วเป็นอย่างใดก็คอมเมนต์มาเล่าหื้อกันฟังได้นะเจ้า โอเคไปละ แล้วปะกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า